สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีน เป็นคลิปทั่วไปประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนเป็นธาตุน้ำนะคะ ที่เห็นไพ่อยู่เบื้องหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เปิดแล้วตกลงมาออร่าสงสัยว่าทำไมถึงตก เพราะปกติเนี่ยออร่าจะไม่ให้ไพ่เนี่ยตกลงมาได้ แต่ว่าพอเรามาเปิดเราถึงได้รู้ว่าเพราะเหตุไรไพ่กองนี้ออร่าบอกได้เลยนะคะ ว่าดีชาวราศีมีนเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเขาได้สองไม้ หมายถึงผู้สนับสนุนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือโชคดีมีความกล้าหาญหรือมีมิตรภาพที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมือคุณนะคะ คือคุณจะรู้ไปก่อนล่วงหน้า คุณอยากรู้อะไรคุณจะได้รู้ คุณต้องการสิ่งใดหรือคุณรอสิ่งใดอยู่มันจะสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเนี่ยได้เก้าถ้วย ตัวเก้าถ้วยเนี่ยมันหมายถึงความสมบูรณ์ฝันที่เป็นจริงที่คุณได้คิดเอาไว้ตามที่คุณวางแผนไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จจากพื้นดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ คุณวางรากฐานมันได้ถูกต้องมากๆเลย คือจะมีอยู่มีกินกันทุกคนอิ่มหนำสำราญกันทุกคน คุณพยายามที่จะสร้างให้ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ให้มีอยู่มีกินได้เหมือนกันหมดทุกๆคน แล้ววันนี้ไพ่มันมาบอกจริงๆว่าเออเนี่ยเขาสามารถที่จะโคกับต่างถิ่นต่างแดน แล้วมันทำให้ต่างจังหวัดที่กันดารน่ะมีอยู่มีกินเพิ่มมากขึ้น คนจนเนี่ยมันจะกระเถิบฐานะขึ้นมานะ เนี่ยค่ะความคิดของชาวราศีมีน ต่อไปนะคะเขาได้เด็กหนุ่มถือดาบ ให้เขาเนี่ยรอดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใจร้อน แล้วก็ต้องตั้งใจทำให้มันดีที่สุด อันเนี้ยเขาใช้สตินะคะ เด็กหนุ่มถือดาบคนนี้ใบนี้นะ ในใจเขาคิดเลยว่ามาสิ ฉันตั้งท่าพร้อมแล้ว คุณจะมาหาฉันท่าไหนล่ะ คุณจะมาเล่นกับฉันเกมไหนล่ะ คุณมาเกมนี้ฉันจะรับคุณเกมนั้น คุณมาเกมนั้นฉันจะรับกับคุณเกมนี้ นี่ค่ะ ชาวราศีมีนเขาตั้งรับกับคุณแล้วนะคะ เราบอกแล้วนะ ใครจะลองดีกับชาวราศีมีนถ้าคุณไม่แน่จริงคุณอย่าได้ลองดีนะคะเราบอกก่อนเพราะว่าต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาเล่ห์เหลี่ยมไหนก็ตาม ราศีมีนเขาอยู่ที่สูง เขาจะเห็นเกมพวกคุณหมด เขาจะฟันโดยที่เขาจะมองคุณก่อนแล้วใช้เหตุแล้วก็ผลฟันคุณถึงจะตัวนี้จะไม่ใช่พระราชาดาบก็เถอะเด็กหนุ่มถือดาบเนี่ยนะคะ ก็มีความคิดที่มากแล้วถือดาบเป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเขาจะจับแล้วฟันมันไม่ยั้งเลยนะคะฟันด้วยสติปัญญา ฟันด้วยเหตุผลเขาจะชนะไปด้วยความคิดและความรอบคอบของเขานะคะ ไม่จบแค่นั้นนะคะ ใบสุดท้ายยังเป็นควีนดาบอีกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันต้องแน่นอนอยู่แล้วในการสำเร็จของเขาต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยราชินีเหรียญผู้หญิงคนนี้จะต้องมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีความเอื้ออาทรมีความมั่นคงมีความรู้จักการวางตัวเขาจะมีการแบ่งปันให้ส่วนที่ควรให้คือฉลาดอะมองอย่างพินิจพิเคราะห์นะคะแล้วถึงค่อยลงมือหรือถ้าจะใช้ใครสักคนต้องรู้ด้วยว่าคนคนนี้สามารถที่จะใช้ไปแล้วมันสำเร็จอดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยคุณจะประทับใจกับราชินีเหรียญเป็นอย่างมากเลยด้วยความที่เธอมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลทั้งหลายโดยเท่าเทียมกันและด้วยความฉลาดของเธอนั่นเองนะคะที่สามารถที่จะปกครองคนนู้นคนนี้ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยอันเนี้ยเขาจะฝังใจมากๆเลยด้วยความเอื้ออาทรโดยการให้โดยที่แบบว่าเมตตาเขาอะให้ทั่วถึงอะครอบครัวเขาเป็นสุขเราถามออร่าว่าแล้วมันดีแม่ราชินีเหรียญคนเนี้ยราชินีเหรียญคนเนี้ยดีนะคะไม่ใช่ไม่ดีไม่ได้มีพลังไม่ดีเลยนะแต่ว่าณวันนี้เป็นแค่ ความระลึกถึงเท่านั้นเองเพราะว่าอาจจะเป็นคุณแม่เขาที่ไม่อยู่แล้วก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของเขาเท่านั้นเองมันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วนะคะไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะไม่ใช่นะเพราะว่าไพ่ตัวเนี้ยเป็นไพ่อดีตที่นานมากต่อไปนะคะอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาได้ราชาถ้วยเป็นความหนักแน่นมองไปข้างหน้าเป็นการที่เห็นเป้าหมายและกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ว่าเฮ้ยแล้วเราจะใช้อาวุธอะไรดีกับเป้าหมายข้างหน้าเราก็ต้องวางแผนก่อนนะเฮ้ยถ้าเกิดเรือมันร่วงลงมาล่ะถ้าเกิดเรือมันถลายลงหิมะมาล่ะเราจะต้องรับแบบไหนเขาจะต้องวางแผนก่อนที่เราเห็นเนี่ยเป็นการหันหน้ามาทางเราเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาเตรียมการแล้วนะคะแต่เขากำลังมุ่งที่จะไปข้างหน้ามุ่งที่จะไปพิชิตเป้าหมายของเขาโดยการที่ตะเตรียมและวางแผนมาอย่างเรียบร้อยนะคะภายในสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเขาจะเตรียมแผนการเรียบร้อยแล้วเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายข้างหน้าเพื่อที่จะนำความสำเร็จมาสู่ตัวเขาต้องวางแผนอย่างหนักแน่นเป็นคนที่อารมณ์ดีเจรจาได้ไพเราะเจรจาแบบว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรือไม่ก็จะมองไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้อย่างสำเร็จต่อไปนะคะบอกออร่าเลยนี่ไงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เขาได้เดทมาเนี่ยออร่าแล้วจะไปทายดีได้ยังไงแน่นอนค่ะถ้าเกิดคนที่อ่านไพ่ไม่ได้อ่านไพ่แบบออร่าคุณก็จะต้องบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์ไม่คาดฝันมาแล้วมันจะเหลืออะไรใช่ไหมคะแต่ออร่าบอกเลยนะเพิ่มมากกว่าเดิมถามว่าทำไมถึงเพิ่มมากกว่าเดิมออร่า ตัวเนี่ยคุณจะต้องผ่านสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวชาวราศีมีนเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดาคุณมารดาเรียกว่าความกตัญญูนั่นเองตัวพระสังฆราชก็จะมาชี้ทางให้คุณบอกทั้งทางเลือกให้คุณและก็ทางรอดให้คุณเพราะฉะนั้นคุณจะรอดนะคะถามว่าทำไมรอดอะออร่าเดทคนอื่นเขาก็ตายบางคนนะคะที่ออร่าดู พระสังฆราชก็มาบอกเขาก็รุ่งเรืองไปนะคะคุณต้องกลับไปย้อนดูนะคะเพราะว่าเนี่ยพูดไว้หมดแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดไม่ได้มีทางให้คุณพังหรือว่าพินาศใดๆทั้งสิ้นแต่อะไรมันจะจบมันก็ต้องจบเพราะว่ามันจบด้วยตัวมันเองเราไม่ได้ไปทำอะไรมันคนคนนั้นสร้างมาคุณต้องรับมันไปไม่ใช่ราศีมีนสร้างมาเราอาจจะต้องเป็นแพะรับบาปอยู่สักพักนึงก่อนในลักษณะของว่าโอ้ก็เราสู้เขาไม่ได้ไอ้ความเร็วความแรงไอ้ลมปากของเราเนี่ยมันน้อยเหลือเกินและไอ้พูดกันมาแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยมันก็ดังสู้ไม่เท่าไอ้คนที่จะทำลายเพราะอะไรคนของจริงไม่ต้องพูดเยอะแต่ไอ้คนเป็นไงฮะชอบฟังเรื่องโกหกชอบฟังเรื่องพกลมชอบอ่านแค่บรรทัดเดียวว่ากันไปยาวๆก็รู้แค่บรรทัดเดียวแล้วสุดท้ายเป็นไงชีวิตมันก็ติดปันเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกับเดทตัวนี้เหมือนกันใครทำร้ายชาวราศีมีนมันจะกลับไปหาเขานะคะทำไมถึงกลับไปหาเหรอคะเพราะออร่าเกิดมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติไพ่ออร่าเนี่ยจะมีแค่สิบใบแต่นี่มีให้สิบสองใบเลยนะคะชาวราศีมีนเราก็เลยต้องอ่านให้เขาฟังว่าเมื่อเดทมันมาเนี่ยนะคะคุณได้หกไม้เท้ามาหมายถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณจะได้รับชัยชนะไม่รู้ว่าคุณทำอะไรไว้เราไม่รู้แต่ชัยชนะนั้นน่ะจะมาหาคุณนะคะออร่าต้องบอกก่อนโดยเร็ววันและเร็วๆวันนี้ทำไมเร็ววันนี้ออร่าก็มี The Sun มาไงคะเห็นไหมคะ The Sun ขึ้นคู่กับหกไม้เท้าบุญกุศลใดที่คุณกำลังได้ทำไปแล้วเมื่ออดีตที่ผ่านมาไม่นานหรือนานมาแล้วบัดนี้มันได้ถึงเวลาการของมันแล้วนะคะความสดใสขึ้นความสดชื่นโลกลาทั้งหลายที่มันกำลังเจออยู่ในวิกฤตเนี่ย The Sun มันขึ้นมามันจะสว่างไปหมดเลยค่ะมันจะมีทั้งทางออกและจะมีทั้งทางแก้ไขเราบอกแล้วทนหน่อยการที่เราจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแต่มันเป็นประสบการณ์แล้วถึงวันนั้นคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ออร่าพูดอะเออมันจริงอะคือมารที่มันขัดแข้งขัดขาเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้คุณเดินไปถึงเป้าหมายแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีความอดทนเนี่ยใช่ไหมคะคุณจะถึงไหมคะเราต้องชื่นชมนะถามว่าทำไมผู้นำบางคนนะคะเราต้องบอกก่อนนะขอเกริ่นนะแต่ไม่เอ่ยนามใครนะคะผู้นำบางคนเป็นผู้นำเก่งมากดีมากแต่ถึงเวลาสำคัญหรือเหตุการณ์ใดที่มันจะเข้าตัวเขากลับหนีหายนี่ผู้นำของคนอีกแบบหนึ่งนะคะเราต้องบอกก่อนนะแต่ผู้นำอีกคนหนึ่งนะคะมีความอดทนเป็นเลิศไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียวสู้กันไปจนถึงหยดสุดท้ายเลยเอาว่าเอาว่าถ้ามันจะตายก็ให้มันตายเราก็ยอมตายตรงเนี้ยผู้นำอย่างไงอะคะที่เราควรจะยกย่องอะเอาเราถามสักนิดนึงเถอะชื่นชมในความอดทนชื่นชมในการที่เขาไม่ทิ้งใครอะคุณเข้าใจเนาะแต่ไอคนที่จ้องจะทำลายเป็นไงคะอุ้ยไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีเพราะคุณไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมคะถ้าคุณเป็นคนทำคุณก็จะกินทำนาบนหลังคนเหมือนเดิมใช่ไหมคะบัดเนี่ยราศีมีนเนี่ยเขาต้องการตัดวงจรนี้ใช่ไหมคะคุณเลยต้องมาทำตัวกันแบบนี้ใช่ไหมคะคุณจะไม่ต้องการให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยมีอยู่มีกินใช่ไหมคะ คุณอย่าลืมนะคะ The Sun มันเกิดขึ้นมาในราศีมีน เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงสว่างทั้งหลายทั้งปวงมันส่องมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณที่อยู่เบื้องหลังทั้งหลายที่ทำลายทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่เห็นนะ เขาเห็น แล้วเขาก็จะตัดสินคุณในเวลาข้างหน้าแน่นอนค่ะ คุณไม่ต้องกลัว ก่อนที่เขาจะตัดสินคุณนะ คุณต้องไปเจอกับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณได้กระทำเอาไว้ก่อน คุณทำสิ่งใดไว้ วันนี้คุณออกมาเต้นแรงเต้นกากันเต็มไปหมดเลยเนี่ย นั่นมันหมายถึงว่า คุณทั้งหลายที่ออกมาเต้นเต้นกันเนี่ย แสดงว่า คุณเนี่ยทำนาบนหลังคน คุณถึงได้ห้ามไม่ให้ราศีมีนเนี่ยเขามาช่วยเหลือคนที่กำลังจะฟื้นตัวเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีลมหายใจแล้วจะต่อรองกับอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะคะ นอกจากรับเวรรับกรรมและแบกไป คุณรู้มันหรือยังนะคะ ว่าคุณจะต้องลงไปไหน หรือจะขึ้นไปข้างบน ทำอะไรมาคะที่จะขึ้นไปบนสวรรค์ ทำอะไรมาคะที่จะต้องลงไปนรก และนรกลึกแค่ไหนรู้หรือเปล่าคะ ไปศึกษานะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำตัวทุเรศทุเรศแบบนี้กันนะนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเขาได้ห้าดาบเนี่ยมันมีคนคอยกลั่นแกล้งตลอดเวลาแหละ แล้วคนที่กลั่นแกล้งราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่เหนือฝ่าเขา เขาก็พยายามไม่สู้ไม่อะไรนะ ทั้งทำลาย ทั้งทำให้มันหมดความน่าเชื่อถือ ทั้งทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ ทำให้กับชาวราศีมีนเนี่ยได้รับผลกระทบไปเลย แต่ว่าจริงๆแล้วชาวราศีมีนไม่ได้เป็นคนทำ แต่มันมีคนที่มีอำนาจมากกว่าเขาอ่ะ ทำลายเขาอีกทีหนึ่ง แกล้งเขาจะต้องให้การให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะมีอยู่มีกินตรงนี้ได้อีกต่อไป ให้มันไปไปไส้พ้น แต่ขอโทษนะคะ ความอดทนของชาวราศีมีนเนี่ยมีสูงกว่าคุณเยอะเลย ต่อให้คุณทำลายทั้งเมืองนี้นะคะ ยังไงราศีมีนเขาก็จะอยู่นะคะ เราต้องบอกก่อน ยิ่งคุณทำลายคุณก็ยิ่งไม่มีกิน เพราะคนที่ไม่มีกินจะเป็นคุณ เพราะคุณทำกินไม่เป็น เพราะคุณชอบทำนาบนหลังคนไงคะ ชาวราศีมีนเนี่ยเขารู้ ต่อให้คุณทำลายตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรส่งให้คุณกินแล้ว คุณจะปลุกคนมาเหรอคะ คนก็ไม่มีแรงจะลุกขึ้นมา เพราะว่าเขาจะกลับไปบ้าน ไปทำมาหากินไปค้าขายกัน คุณยังไม่เข้าใจเหรอ คุณเห็นคนคุณมากขึ้นหรือน้อยลงอะคะ คุณยังแกล้งชาวราศีมีนเขาอยู่ได้เนี่ย ทำตัวอะไรอะให้มันรู้ซะมั่งนะคะ ว่าคุณอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะคะ ควรจะกตัญญูนะคะ ไม่ใช่อกตัญญูเพราะเราไม่ได้ครองอำนาจอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เปลี่ยนแนวคิดสมัยนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณเปลี่ยนทันนะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางแก้ไขก็ได้เดอะมูนมาให้สับขาหลอกอะค่ะ ทำแบบว่าให้เขางงงวยไปเลย อย่าพูดความจริงทั้งหมดกับคนพวกนี้ อย่าพูดเพราะเขาจ้องจะทำลายเรา เพราะเขาจ้องจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างต้องไม่จริง เพราะว่าเขาจ้องทำลายอยู่ เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขเลยบอกว่าไม่ต้องพูดจริงทั้งหมด รอจังหวะและโอกาสให้สับขาหลอกให้เป็น ถ้าคุณสับขาหลอกเป็นวางแผนนี้ฉันไม่ทำอันนั้น ฉันจะไปทำอันนี้ เดอะมูนเนี่ยมันคือความฝัน ความฝันมันต้องไม่ เวลากลางคืนกับกลางวันมันคุยกันคนละเรื่องถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะคุยอะไรคุณก็คุยของคุณเรื่องของอีกเรื่องนึงแล้วก็ไปอีกเรื่องนึงอย่าไปคุยเรื่องที่กำลังจะคุยจะเสวนากันอยู่นี่เออฉันจะคุยเรื่องนี้ฉันเอาความจริงออกมาพูดหมดเลยไม่ได้นะคะเพราะว่าคนที่จ้องจะทำร้ายคุณเนี่ยเขาเป็นศรีธนญชัยแต่ศรีธนญชัยเนี่ยแพ้น้องชายตัวเองนะสุดท้ายหลอกไปดูพระจันทร์นี่ไงคะเนี่ยออกมันขึ้นมาละเพราะฉะนั้นคุณก็หลอกเขาไปดูพระจันทร์แล้วกันนะคะมันจะกระอักเลือดตายแพ้ภัยตัวเองอะละครพื้นบ้านแบบนี้นะคะมันทำให้เราได้มีจินตนาการแล้วเราได้มีสมองการคิดออกไปไงคะว่าเออตัวละครนี้จะเป็นอย่างนี้เนาะตัวละครแล้วเวลามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเช้ามันต้องสดใสไก่มันต้องขันแบบนี้คือเด็กอ่ะเขาจะมีจินตนาการสร้างสรรค์สิ่งดีๆอ่ะมันจะทำให้สมองเขาคิดแต่สิ่งดีๆตั้งแต่แรกๆปลูกฝังดีๆไว้ให้เด็กเถอะค่ะต่อไปเขาจะเป็นรุ่นที่ดีๆมากเลยนะคะถ้าบัดนี้เราปลูกฝังแต่เรื่องการแต่งตัวโป๊ยั่วยวนแล้วก็หนังอิจฉาวันสองวันอิจฉาอีกแล้วอย่างเงี้ยให้สังคมได้อะไรเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการดูจากสื่อเนี่ยค่ะเพราะว่าสื่อเนี่ยใกล้กับเรามากที่สุดเลยสื่อใดที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ยก็ตัดตัดมันทิ้งไปซะมั่งเปลืองพื้นที่ค่ะลูกตาเด็กจะได้ถนอมด้วยนะคะต่อไปนะคะสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเขาได้ The Hermit เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะต้องหาความรู้เอาที่มันมั่นคงและมันแน่นอนและที่มันจริงๆด้วยและฉันจะต้องหาว่ามันถูกต้องหรือไม่และใช่หรือไม่จริงหรือไม่และมันทำออกมาแล้วมันจะมีผลอะไรคุณจะใช้สติใช้สมาธิสงบสยบความเคลื่อนไหวใช้ปัญญาจัดการกับทุกอย่างคุณจะเห็นช่องว่างช่องโหว่นั้นๆแล้วคุณจะมาเจอตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะควีนดาบเนี่ยคนคนนี้นะคะจะต้องมีความเด็ดขาดฉับพลันเลยคือเมื่อตัดสินใจได้แล้วฟันเลยอย่าไปสนใจเพราะคุณหลอกแล้วคุณสับขาหลอกเรียบร้อยแล้วทำอะไรแล้วคุณลักไก่ได้เลยค่ะถามว่าทำไมออร่าถึงบอกลักไก่ได้เลยเพราะว่าทำตรงๆไม่ได้มันดักขัดแข้งขัดขาเราลักไก่จัดการไปเลยมันไม่รู้นี่คะว่าเราจะทำอะไรตรงไหนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่บางคนเนี่ยเราตรงก็จริงเราซื่อก็จริงแล้วมันนับถืออะไรเรามั่งอะใช่ป่ะมันไม่ได้นับถืออะไรเราเลยแถมทำลายเราแล้วเราจะยอมแพ้เหรอคะสอนมาให้ไม่ยึดติดหรือว่าช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะแต่บางครั้งเราต้องดูด้วยนะคะว่าสิ่งที่ช่างเขาเถอะเนี่ยมันทำให้อะไรเสียหายไปบ้างเราจะรักษาลูกหลานเราจะรักษาเมืองเราจะรักษาสิ่งที่เป็นของเราแต่มันเผาเอาทำลายเอาแล้วเราจะมาช่างมันเถอะได้ไงคุณหาช่องมันได้คุณฟันฉับโดยที่ไม่ต้องให้มันรู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะคุณจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็กลับมาอีกทีนะคะตัวที่ออร่าบอกไว้ว่าได้เดทมานะคะตัวหกไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองกับ The Sun ที่มันมาพร้อมกับ Death ต่อให้มันจบอะไรไปก็แล้วแต่นะมันจะเริ่มแต่สิ่งใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยมันจะไม่มีหยุดตรงนั้นอันนี้จบอันนั้นก็จะขึ้นมาดีกว่าเดิมอีกอ่ะมันจะแตกกอใหม่แตกกอใหม่ ขึ้นมาเยอะมากนะคะ วันนี้คุณอาจจะตกทุกข์ได้ยาก หรือวันนี้คุณอาจจะมองแล้วจะไปได้หรือว่ามันจะอย่างงู้นมันจะอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไพ่อันนี้ออกไปนะคะ คุณลองสังเกตดูแล้วกันว่าคุณจะเห็นช่องว่างและช่องโหว่ต่างๆ แล้วคุณจะไปอุดจุดบอดนั้นๆนั้นๆได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่สามารถที่จะมาทำร้ายและทำลายชาวราศีมีนได้ เพราะคุณมีความอดทนสูงมาก ความอดทนของคุณนี่แหละ มันทำให้คุณเนี่ยก้าวมาถึงทุกวันนี้อย่าไปฟังเสียงที่มันไม่น่าฟัง คุณจะผ่านมันไป เดอะซันมารอคุณแล้วคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพียงแต่ใช้จังหวะตัดสินใจให้ถูกต้องในจังหวะนั้นๆเท่านั้นเอง คุณทำได้นะคะ ชาวราศีมีน อะไรก็ตามที่คนอื่นไม่รู้ คุณจะรู้ คุณดูลูกแก้วในมือนะ คุณจะไม่ต้องหามันอีกว่าเฮ้ยทางนี้หรือเปล่า คุณจะเห็นมันเลยว่า อ้าว ทางนี้นี่วะ อย่างเงี้ยค่ะ สันติภาพมาแล้วนะคะ มาเยอะมาก รอบโลกเนี่ยต้องการเข้ามาหาเราทั้งนั้นเลยคุณดูนกนะ ตัวคุณเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อหอม ต่างชาติหรือต่างภาษาหรือต่างถิ่นต่างแดนก็แล้วแต่อยากจะเข้ามาผูกมิตรสัมพันธไมตรีกับคุณนะคะ ก็เลือกหน่อยละกัน เพราะทุกคนก็ต้องการผลประโยชน์นั้นๆๆๆอยู่แล้วให้อย่างเหมาะสมนะคะ คุณเจริญรุ่งเรืองแน่ค่ะ คุณแก้ไขได้หมด คุณไม่ต้องกลัว คุณก็จะมีพระสังฆราชมาชี้แนะให้คุณนะคะว่าอ๋อทางนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ทางนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วคุณจะเลือกไปทางไหนล่ะ ถ้าทางนี้ไปผลมันเท่ากับเท่านี้นะ ถ้าทางนั้นไปคุณจะได้ตรงนี้ตรงนี้ คุณก็เป็นคนที่เลือก เพราะคุณมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วไงคะ กับสิ่งที่เรา ได้ยินมา อันไหนมันใช่ อันไหนมันไม่ใช่ เราลองฟังแล้วเราลองวิเคราะห์ แต่เราไม่ต้องพูดหมด สับขาหลอก ไม่ต้องพูดจริงทั้งหมด เอาประมาณประมาณไว้ แล้วก็คร่าวๆ แต่ยังไม่ตัดสินใจออกมาให้ใครได้รู้ ให้ใครได้เห็น อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปสักพัก อย่าได้บอกใครที่เหนือกว่าเรา เพราะว่าความลับนั้นมันจะรั่วไหล แล้วมันจะไปทำลายแผนการทั้งหลายของเราก่อนที่เราจะได้ลงมือทำ ในราศีมีนเนี่ยนะคะ ต้องบอกหน่อยว่าคนที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ยเป็นคนที่เหนือกว่าคุณ สิ่งที่คุณจะทำอะไรดีก็แล้วแต่เขาจะไปทำลาย เขาจะไปทำลายล้างมัน เขาจะไม่ให้ได้อย่างหวังอย่างที่คุณหวังหรอก อะไรที่คุณจะทำก็แล้วแต่ ถ้าเป็นความลับได้เป็น อะไรที่ไม่เป็นความลับ อะไรที่จะตีข่าวได้ตีไป อะไรที่มันลับเราควรรับ เพราะต้องรับลวงพรางนะคะเนี่ย ราศีมีน ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนผู้ที่มีอำนาจมากกว่าคุณกลั่นแกล้งคุณตลอด เขาเรียกว่าหักหลังก็ไม่ใช่นะคะ แต่มันเป็นผู้ที่พอรู้ว่าคุณจะทำตรงนี้แล้วมันสำเร็จเขาจะไปทำให้มันอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาเรียกกลั่นแกล้งแล้วถามว่าเอาออร่าแล้วฉันโดนผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งฉันอย่างเงี้ย แล้วฉันจะทำยังไงอะออร่า อ๋อไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ เดี๋ยวเขาแพ้ภัยด้วยตัวเขาเองไพ่มันบอกนะคะว่าแพ้ภัยด้วยตัวเอง สุดท้ายตัวเขาเองอ่ะจะทำนาบนหลังคนไม่ได้อีกต่อไป เพราะคุณจะทำสำเร็จแต่เขาว่าจะทำไม่สำเร็จไงฮะนี่แหละค่ะคนชั่วกับคนดีมันวัดกันตรงนี้แหละนะคะไม่ต้องกลัวว่าในยุคนี้มันจะไม่เจอมันจะเจออีกทุกยุคทุกสมัยมันจะเจอเพียงแต่เราต้องมีบทเรียนให้ลูกหลานเราได้เห็นไงฮะเหมือนอดีตนะนะคะเขาสู้รบปรบมือกันมาเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าในยุคนี้มันจะไม่เจอมันจะเจออีกทุกยุคทุกสมัยมันจะเจอเพียงแต่เราต้องมีบทเรียนให้ลูกหลานเราได้เห็นไงฮะเราเห็นใช่ไหมคะว่าคนไทยเป็นไงฮะตีกันเองแล้วเป็นไงฮะได้ประโยชน์จากใครลองหาดูสิคะมันตรงกับในประวัติศาสตร์ชาติไทยเมื่อก่อนเลยนะเพียงแต่มันเปลี่ยนยุคเท่านั้นเองตื่นได้แล้วค่ะเขาทำมาหากินกันพัฒนาไปลาแก้วยังคงเหมือนเดิมแต่เราต่อยอดสร้างผลผลิตต่างๆนานาให้มันขยายคนไหนไม่ทำกินตัดออกไปไม่ต้องสนใจสนใจแต่คนที่ทำกินคนที่ยังมีอยู่กลุ่มเล็กๆที่กำลังจะเสียอำนาจไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะยอมได้เพราะเขาเคยกินดีอยู่ดีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรลูกหลานฉันสบายอ่ะฉันไม่ต้องทำอะไรอยู่ๆพวกคุณคนยากคนจนก็มาทำให้ฉันกินอย่างเงี้ยแล้วเขาจะยอมได้ไงอะคะรับพูดตามไพ่เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีอำนาจแล้วมาแกล้งคนอื่นหรือว่าแกล้งชาวราศีมีนเขาคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนหรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังทำร้ายชาวราศีมีนให้สิ่งที่เขาพูดไปทำไปพังพินาศหมดคุณก็ต้องระวังตัวเพราะว่ามันจะไม่มีคนทำให้คุณกินอีกแล้วเรียกว่าจะไม่มีคนที่ให้คุณเก็บเกี่ยวฟรีกินฟรีแล้วอะต่อไปนี้จะทำอะไรเขามีความคิดเขามีความอ่านกันนะคะคุณรู้ไหมคะชาวบ้านเนี่ยเขาฉลาดมากนะคะเขารู้จักเอาตัวรอดเขารู้จักที่จะทำอะไรให้มันเกิดมรรคเกิดผลอ้าวโควิดมาออร่าแล้วเขาไม่กลัวกันเหรอชาวบ้านเขามีภูมิปัญญาไงคะไม่มีวัคซีนเขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนี่คะมาไม่ถึงเขาก็ทำใจได้เห็นไหมคะแล้วคนที่ทำใจไม่ได้มีใครบ้างอ่ะคุณก็ไปดูเอาดิชาวบ้านตาดำๆที่อยู่บ้านนอกที่อยู่ชนบทที่อยู่ห่างไกลความเจริญที่คุณบอกว่าเจริญนักเจริญหนาของคุณน่ะนะคุณดูความเจริญของคุณสิแล้วคุณทำอะไรกับความเจริญตรงนั้นล่ะก็ลองไปดูมั่งสิคะแล้วรักษาตัวเองไอ้ที่ติดติดกันเนี่ยเราถามสักนิดเถอะคุณล้างมือคุณไหมคะคุณพกเจลแอลกอฮอล์ไหมอ๋อนั่นคุณก็อ้างว่าไม่สะดวกไม่นู่นไม่นี่แล้วเขาถามว่าเอาให้เว้นระยะคุณเว้นหรือเปล่าก็ไม่เว้นแล้วคุณจะไปโทษใครเขาว่าไม่โทษตัวเองเลยว่าไอ้ที่ฉันติดมาเนี่ยเพราะฉันน่ะประมาทเนี่ยโทษมั่งไหมอะไม่โทษเลยในการนี้นะคะออร่าก็มีข่าวดีมาบอกชาวราศีมีนเช่นกันนะคะเป็นพรนะนะคะจากพี่นางฟ้าแนวทางแก้ไขไม่มีก็ขอกำลังใจก็ยังดีเดี๋ยวออร่าจะเปิดไพ่พี่นางฟ้าให้นะคะว่าพี่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้างคะ เอาละค่ะพี่นางฟ้าให้มาแล้วนะคะสามใบพี่นางฟ้าบอกว่าให้คุณเนี่ยนะคะยกระดับทางด้านจิตใจให้มันเป็นพื้นฐานที่สูงขึ้นคือใครจะคิดต่ำๆก็ปล่อยเข้าไปแต่เราเนี่ยต้องคิดให้สูงกว่าเขาและเหนือกว่าเขาเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องนิ่งให้เป็นมองคนให้ออกคือวิสัยทัศน์เนี่ยคือการมองการดูการ มองว่าใครเนี่ยนะคะจะเป็นเช่นไรบ้าง แล้วเรามองการให้มันกว้างๆไป คิดที่มันเหนือชั้นมากยิ่งขึ้นไปนะคะเราจะไม่คิดแบบธรรมดาเหมือนคนทั่วไปที่เขาคิดนะแต่เราจะคิดตีโจทย์เนี่ยมันให้แตกแผนเราจะต้องดีกว่าเขาอะไม่ใช่แผนเสมอกัน ให้คุณเนี่ยเหนือเมฆไว้เลย ใช้ศาสตร์ชั้นสูงของมุมมองต่างๆ มองให้รอบด้านอะดูให้ถ้วนถี่ แล้วเราตัดสินใจทำฉับเลย อย่างเงี้ยคุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะเจอทางออกของมันนะคะเราต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่าอ๋อฉันสูงเนี่ยฉันจบด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์ขี้หมาก็มีเยอะแยะนะคะ ที่ออร่าเห็นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย มันไม่ได้มาทำอะไรให้ประโยชน์กับประเทศชาติเลยนะด็อกเตอร์บางคนบางท่านนะคะ บางท่านก็ดีนะคะเราก็เห็นแต่อีกหลายหลายท่านสิคะมีด็อกเตอร์ไว้กำกับหน้าเท่านั้นเองนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงคะอย่าไปติดเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ การศึกษาไม่ได้บอกว่าคุณสูงนะคะ การศึกษาบางทีบอกด้วยว่าคนนี้ต่ำศึกษาที่จิตใจนะคะ ยกจิตใจระดับจิตใจของคุณให้สูงขึ้นนะคะ แล้วมองและควบคุมอารมณ์ให้ได้ แล้วมองให้กว้างๆไป เมื่อไหร่ถ้าคุณทำเช่นนี้ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันจะอยู่ในมือคุณหมดเลยนะคะ ชาวราศีมีน เพราะ The Sun อยู่กับคุณ หกไม้เท้าอยู่กับคุณ ราชินีดาบอยู่กับคุณนะคะ นั่นคือความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ฟันไม่ยั้งเลย แล้วก็ตัดสินยังมีเหตุและผลด้วยไม่ใช่ตัดสินเพราะว่า อ๋อ ฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ ฉันถึงตัดสินให้เธอ ไม่ใช่ ก็จะตัดสินด้วยเหตุและผลและความถูกต้องเท่านั้น นี่คือราชินีดาบใบสุดท้ายประกบคุณนะคะ ชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้สตินิดนึง ยังไงเราก็กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมีนเป็นอย่างสูงนะคะ คุณผ่านไปได้ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะคะ กฎหมายเดินทางอย่างถูกต้อง เดินทางอย่างเข้มงวดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสอนแล้วบอกแล้วกล่าวแล้วสามครั้งสุดท้าย ไม้แข็งค่ะ ก็คือราชินีดาบ เอาละค่ะ คราวนี้เราก็ต้องกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมีนเป็นอย่างสูงนะคะ คำใดในคลิปถ้ามันไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ